Shawty, I been living fast. La la, she hella bad. I'ma hit it one shotty, I won't hit it back. Do the dash, new Balenciaga got a bag, get it back. Pedal to the gas, shawty, I been living fast. What you mean, what you
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Sixman นะครับวันนี้ผมก็มี challenge มาให้คนในแชทโลกเล่นนะครับคือถ้าใครชนะผมเนี่ยผมจะให้แจกสามร้อยสิบเพชรนะครับแต่เล่นแบบไฮไลท์นะครับเล่นแบบนับหัวครับไม่นับ win นะเหมือนว่าเขาอัดตัวผมอะไรเงี้ยผมก็กลัวนะ <laughs> ผมก็เลยแบบนับหัวดีกว่าเออถ้าชนะก็ผมให้ไปเลยสามร้อยสิบเพชรนะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาคนในแชทโลกกันเลยนี่หาคนเล่นนะไฮไลท์ชนะแจกสามร้อยสิบเพชรนับหัวนะครับส่วนครับโอเคนี่มีคนสดแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะ add เข้าไปเลยเพื่อนๆดูนะเฮ้ยเฮ้ยอย่าอ่านสังเขปนะคนดูอย่าอ่านสังเขปนะอ่าโอเคนี่ก็ได้อยู่เล่นไฮไลท์ไม่เป็นโอเค
โหลโหลเนี่ยครับ
ฮัลโหลครับ
โหลครับ
มีโนโต้
มีโต๊ะฮัลโหลเพื่อน
โหลครับ
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นไฮไลท์เหรอ
ใช่ใช่เล่นไหมเดี๋ยวถ้าชนะผมผมให้สามร้อยสิบเพชรอะ
เนี่ย ไอเจเป็น
เออแต่ผม
ว้าว
ดี
ไม่ไฮโลไม่ไฮโลนะ
ไม่ไม่ไฮไลท์นับหัวนับหัว
ด้วยผมก็ไม่ไฮ
ไอเจมึงมึงอย่าไปยาอ่อนนะมึงคุยเขาเป็นดีๆดิโง่เตะแม่งเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันปากหมาคนถุยหมาโคตรถุยหมาคือ
จริงก็บอกว่ามันเป็นหมา
เล่นเปล่าพี่
ที่ลองมาจาก
เหรอครับเหรอครับเล่นเปล่า
เออเล่นบอลนะแล้วนายมีบัตรตั้งห้องหรือให้เราตั้ง
ไม่ไม่ผมสร้างผมสร้าง
เนาะเนาะ
ไอเจไปเจนะผัวสนุกสนุกเล่นกับเขาแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ช้าไม่เพชรมึงจริง
โอเคครับ เดี๋ยวผมเชิญไปนะ เดี๋ยวผมเชิญไปนะ
ไม่มีเสีย
ไอไอไอคุ
โอเคคนดูผมจะไปเชิญแหละอันนี้คือผมแบบแจกจริงๆนะไม่ใช่แจกแบบเล่นๆด้วยผมทำเพื่อความบันเทิงนะคนดูโอเคครับ
แล้วเธอก็เป็นมันทุกอย่าง
First blood.
ขอบคุณในทุกทุกอย่าง
First blood.
ความมีในทุกทุกทางเธอทำให้โลกสีขาว
First blood.
กลายเป็นพลิกวันที่กูแสนเหนื่อยแสนท้อมีคนคนหนึ่งไม่ให้กูยอมเป็น bad girl bad people ไม่อยากให้มีวันที่เธอหายไปจากโลกกูทำเธอเจ็บเธอร้องอยากให้เป็นไอต้องยอมปัญหามันลุมมันล้อมชีไม่อยากสีตอนกูฟอชีว่ามันที่กูต่อเข้ามาวันที่กูร้องใครทำเธอเจ็บกูพร้อมจะเล่นกับไฟมันร้อนจะยุ่งกับชีไอ้น้องคนนี้ของพี่ไอ้น้องไม่สนว่าใครจะมองคนนี้ของพี่ไอ้น้องมีเทคไม่กี่กระทงเธอยังคงอยู่ไม่บงกูทำเธอปวดในเกมเดี๋ยวเธอก็หวานไม่เก่งโคตรรักเลย I want to see ว่ารักเธอ มันมากกว่านั้นเพราะรักเกิน Thank you her ที่เข้ามาในลิฟต์บางครั้งทะเลาะกันคืนลงแอดอยู่ในลิฟต์มองตาเธอในตอนรีบเธออยู่ข้างผมเหมือนกับเป็นกี
First blood.
นี่นะครับเกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยเลยแหละ <laughs> เกือบเพอะคุณดู
อ่าไอ้ดอนไอ้ดอน
เก่งเก่งอยู่เก่ง
เป็นหัว หัวสังขาร
ได้กี่หัว
ไอ้ดอน
นายได้กี่หัวนายได้กี่หัว
ได้สี่
แป๊บนึง สามไม่เหรอ
ผม ฮะ
สี่ปะ
สามไม่เหรอ
กูนับมึงไปดูดิเมื่อกี้
เออเออ สี่สี่หัวสี่หัวอัดตัวไปหนึ่ง
กูนับมาสี่หัวหน้า
ก็สี่หัวไงอัดตัวไปตัวเร็ว
นายได้นายได้ห้านายได้หกปะ
ผมได้หกหัว เสียชีวิตไปตัวหนึง
เดี๋ยวถ้านายเจอเรานายหนักกว่านี้อีกบอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
ใช่ตบตบตบยับคนนี้อีก
มึงจะพูดหาพ่อมึงไงกูจะแอค
อ๋อโทษทีโทษทีอ่ะเอาไหม
ตึงอยู่ตึงอยู่โอเคพี่ผมไปละ
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นายไม่เอากับเรามั้งอ่ะ
เฮ้ย <laughs> รอบหลังพี่ไว้รอบหลัง
พี่พี่พี่เราโคตรตึงเลยพี่พี่เราโคตรตึงอะตบอายุเคไปแล้วจริงตัวปลอมอะ
พ่อพ่อมึงงูปากดิกูจะนิ่งๆกับเขาอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อโทษทีโทษที
โอเคครับผมไปละบ๊ายบายครับ
โอเคครับ
โอ้โหทุกคน <coughs> โอ้โหผมง่วงด้วยดูเวลา เที่ยงคืนกว่าเสียงไม่มีแล้วเนี่ยโอเคครับก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ
Shawty, I been living fast. La la, she hella bad. I might hit it one shotty, I won't hit it back. Do the dash, new Balenciaga got a bag, get it back. Pedal to the gas, shawty, I been living fast. What you mean, what you